ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยก็มีกระแสข่าวว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ จะเดินทางมาที่ ประเทศสิงคโปร์ก็มีข่าวอยู่พอสมควร คุณนพดลทนายความส่วนตัวก็เสนอแนะพูดเชิงว่าจะมีคนไปพบเยอะ เพราะท่าน ก็ ระดับผู้มากบารมีนะครับ แล้วก็ร้อยตำรวจเอกเฉลิมรองรองนายกรัฐมนตรีก็พูดว่าจะไปดู การแข่งขันรถสูตรหนึ่งฟอร์มูล่าวันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปพบไปอะไรหรอกก็ไปกับหลาน แต่เรื่องจะไปคุยเรื่องการปรับครม.อะไรยังไงนี่ก็ ก็แล้วแต่ แต่ว่าเท่าที่ทราบเท่าที่สายข่าวการเมืองที่ติดตามกันอยู่ก็ได้ยินว่ามีสสหลายคนจะ ไปหา
อืม
ไปหาในท่ามกลางที่จะมีการปรับครม.หรือไม่อะไรยังไงเนี่ย คือกระแสข่าวเราเราพูดกันบ่อยแล้วนะว่าจะปรับครม.แต่ว่ามันยังไม่สะเด็ดน้ำสักที
อืม
นะครับ ก็ต้อง ลองดูว่าไปคุยชุดนี้จะปรับเลยไหมหรืออะไรยังไง
คือ ถ้าพันตำรวจโททักษิณชินวัตร
ครับ
โคจรมาใกล้ๆแถวนี้
น่าจะ
<laughs> มักจะมีอะไร น่าสนใจมากกว่า
ครับ
รถสูตรหนึ่ง
ครับ
แข่งขันรถดูรถสูตรหนึ่งนะฮะ
อืม
ทีนี้ประเด็นก็คือ เรื่องปรับครม.เนี่ย มีการพูดกันมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับว่าจะปรับตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้นะครับ
ครับ
หรือคนที่รออยู่อย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย นะครับ ก็ จะรอ ไปอีกนานแค่ไหน
ครับ
อันนี้ก็ต้อง ต้องดูที่พลพันตำรวจโททักษิณเหมือนกัน ทีนี้ประเด็นที่ น่าวิเคราะห์ในการไปหาครั้งนี้เนี่ย หลายคนมองว่าเป็นการไป ต่อรองตำแหน่งหรือไม่นะครับ
ครับ
แต่ความจริง อาจจะเป็นการไปรายงานตัวในการทำงานหรือเปล่า
ครับ
นะครับ ว่าตัวเองได้ทำงานอะไรไปบ้างแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็ งานที่ทำเนี่ย ได้ผลมากน้อยแค่ไหน นะครับก็ไม่ต่างจาก
อืม
การไป เพิ่มมูลค่า ให้เจ้านายเห็นว่า สิ่งที่ทำไปเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง
คุณบุญยอดสุขถิ่นไทยสสฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดกันว่านายกจะไป มีภารกิจที่สหรัฐอเมริกาก็เห็นว่าช่วงเวลาที่จะไปเนี่ยก็มีเวลาแวะ บรูไนประเทศบรูไนด้วยหรือไม่อะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ก็เป็นข้อ
ส่วนใหญ่ก็
ข้อวิจารณ์นะครับ
เป็นเรื่องที่ยากที่จะ สรุป ยากที่จะมองว่า
ครับ
จริงๆแล้วมัน มันเป็นอะไร มันไปหายังไงอะไรยังไง
ครับ
จะแวะหรือไม่ เพราะมันอยู่ต่างประเทศ
แต่จริงๆเรื่องปรับปรับครม.ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าข้าข้าราชการประจำอย่างเช่นการโยกย้ายผู้ว่าเนี่ยก็รอบนี้ก็เห็นสส
นะ
ภายในพรรคก็พยายามจะ ส่งโผส่งอะไรส่งวิ่งไปทาง ผู้มากคนนี้นอกประเทศเหมือนกันว่าอยากจะย้ายคนนี้อยากให้นายกรัฐมนตรีอยากให้
แต่สิ่งหนึ่งที่มันผมว่าสะท้อนมากๆก็คือว่า สะท้อนให้เห็นว่า ทุกครั้ง ที่เกิดขึ้นความเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในในรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะต้อง ไปเคาะ จากนอกประเทศหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น จะปรับครม.นะครับ โยกย้ายข้าราชการตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้เหมาะสมหรือไม่ ต้องไปเคาะที่โน่นหรือเปล่า ใช่ไหมครับภายในประเทศเป็นยังไงเคาะได้ไหม อะไรทำนองนี้นะครับอันนี้จะสะท้อนให้เห็นชัดนะครับ
ครับยิ่งรัฐ คือเสริมนิดนึง เรื่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาเราก็มีทั้งสื่อมวลชนสายการศึกษาก็ไปยื่นหนังสือนายกก็เย็บถามนายกนายกก็ยิ้มว่า จะปรับออกเลยไหมนายกก็ยิ้มแหมแถมเรื่องนี้ด้วย คือก็คงมีมีรายชื่อคร่าวๆเหมือนกันว่าจะใครจะจะอยู่ใครจะไปบ้าง
มีมาก่อนหน้านี้แล้วครับ
ครับ ครับ
รัฐมนตรีศึกษาก็มีมาก่อนหน้า
มี ครับก็ต้องจับตาดูว่า ความรู้สึกประชาชนนั้นจะเป็นความรู้สึกร่วมของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ในการที่จะปรับครม.หรือไม่ยังไงนะครับติดตามเนชั่นสุดสัปดาห์ช่วงนี้ก็ ช่วงน้ำท่วมนะครับก็ เฝ้าติดตามรายงานสถานการณ์ข่าว กันอย่างเกาะติดนะครับเพื่อจะได้ ยกของขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะครับ